งเด้อ กติกาคือ ต้องตีมะนาวเข้าไปให้ ถึงประตูนะ ประตูช่องโต๊ะนะ ถ้ามันเลยก็ไปตีกลับมา ขอเสียงสีส้มหน่อยจ้า สีส้มเหงานอนมาก ขอเสียงสีส้มหน่อยจ้า ขอเสียงสี แดงหน่อยค่ะ ขอเสียงสีชา น้ำเงินหน่อยค่ะ เป็นไรอ่ะ เป็นไร ขอเสียงสีชมพู ปาด ไม่รอดไม่รอดแล้ว พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ ไป อุ้ยเจ๊บอยเจ๊บอยอู้ อู้ อู้ อันนี้สารหนักอะไรอะลูก หนักอะไรลูกอันนี้สา เจ๊บอยเจ๊บอยอันนี้สารหนักนมเหรอลูก สีชมพูเป็นผู้ชนะ เดี๋ยว กูไม่ติดใจอะไรหรอก กูไม่ติดใจเอียนที่เข้ารอบเมื่อกี้เนี้ย กูเหลียวเห็นไปอีเมื่อกี้เนี้ยใส่วิกคนหนึ่งเดินออกมาเมื่อกี้เนี้ย ใครใส่วิกออกมาเมื่อกี้นี้
มันบ่กลมบ่มันบ่ไหลเลย
สีชมพูกูเห็น อีแบงค์ใส่วิกสิ ใส่วิก แล้วก็เหมือนอีนั่นเลยอีกคนหนึ่งอ่ะฝาแฝดมันนางอยู่ไหน ก็เหมือนกันเด๊ะเด๊ะอีดอก อ้าวฟัง เอาฟังนะคะต่อไป อ้าว